อยากให้ดูในส่วนของคำสั่ง Construction Line นะครับ ใครที่มีหนังสือ AutoCAD สองพันยี่สิบสี่ เล่มนี้ก็เปิดขึ้นมาดูนะครับ ในหน้า หกสิบสาม ในหัวข้อ สามจุดสาม นะครับ ส่วนใครที่สนใจหนังสือเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้นะ ทีนี้ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เปิดแบบฝึกหัดบทที่ สามจุดสี่ ในคอร์สเรียน AutoCAD สองพันยี่สิบหก ขึ้นมาลองฝึกตามนะครับ การใช้งานคำสั่ง Construction Line ควบคู่ไปกับคำสั่ง Offset นะครับ ใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกรายเดือนแค่ สามสิบห้า บาท ก็สมัครเข้ามาได้นะครับ มีมากกว่า สิบสอง คอร์สเรียนให้เรียนกันครับผม เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะครับ
คำสั่ง Construction Line ก็คือการเขียนเส้นในลักษณะของเส้น Infinity นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นพิมพ์ XL กด Enter หนึ่งครั้งครับ ผมจะเลือกจุดที่ผมต้องการสร้างบริเวณนี้นะครับ ให้แน่ใจว่าเราวางชิ้นงานที่เส้นตรงนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางด้านบนนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง กด Escape ออกไป จะสังเกตเห็นว่าเส้นที่ออกมาจะเป็นเส้นที่มีความยาวเป็นแบบ Infinity นะครับคำสั่ง Offset นะครับ คีย์ลัดคือ O นะครับ เราใช้งานคำสั่งนี้ในการ Offset เส้นต่างๆนะครับพิมพ์ O กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับคำสั่งนี้ต้องใช้ควบคู่ไปกับฟังก์ชัน เอฟสิบสาม หรือว่า Dynamic Input นะครับ ในที่นี้ผมจะทำการ Copy เส้นนะครับขึ้นไปในทิศทางด้านบนที่ สี่ เมตร ผมจะป้อนค่า สี่ กด Enter ครับ จากนั้นผมคลิกเส้นด้านล่างครับ เลื่อนขึ้นไป คลิกขึ้นไป คลิกขึ้นไป แบบนี้นะครับ